ปฏิโลมปัจจยาการ37นามรูปเป็นผลมาจากวิญญาณ ใช่ครับนามรูปเป็นผลมาจากวิญญาณในหลักปฏิจจสมุปบาทความเชื่อมโยงในปฏิจจสมุปบาทตามหลักปฏิจจสมุปบาทการเกิดขึ้นพร้อมอาศัยกันนั้นลำดับการเกิดของขันธ์และองค์ธรรมต่างๆจะเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องกันไปโดยมีความสัมพันธ์ดังนี้ดอกจันสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดอกจันวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดอกจันนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะอธิบายความสัมพันธ์ดอกจันวิญญาณ consciousness cognition ในบริบทนี้วิญญาณหมายถึงการรู้แจ้งอารมณ์หรือการรับรู้ในเบื้องต้นเป็นสภาพที่รู้ตัวตนรู้สิ่งต่างๆที่มากระทบไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือความคิดวิญญาณในที่นี้ไม่ใช่จิตในแง่ของจิตวิญญาณที่เป็นอมตะแต่เป็นกระแสขององค์การรับรู้ที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างต่อเนื่องดอกจันนามรูป My body psychophysical organism เมื่อมีวิญญาณเกิดขึ้นการรับรู้พื้นฐานนี้ก็เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปขึ้นมาได้ดอกจันนามคือส่วนที่เป็นองค์ประกอบทางจิตเช่นเวทนาความรู้สึกสัญญาความจำเจตนาความตั้งใจผัสสะการกระทบมนสิการการใส่ใจซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีวิญญาณเป็นตัวตั้งต้นในการรับรู้ดอกจันรูปคือส่วนที่เป็นร่างกายธาตุสี่ดินน้ำไฟลมและอวัยวะต่างๆดังนั้นการมีวิญญาณเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เกิดโครงสร้างพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่ประกอบด้วยกายและใจหรือที่เรียกว่านามรูปซึ่งพร้อมที่จะพัฒนาต่อไปเพื่อทำหน้าที่ในการรับรู้และมีประสบการณ์ในโลกสรุปวิญญาณจึงเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นขององค์การมีอยู่ของนามรูปเมื่อมีการรับรู้วิญญาณเกิดขึ้นก็จะทำให้มีการก่อร่างสร้างตัวของทั้งส่วนที่เป็นจิตนามและส่วนที่เป็นกายรูปที่จะทำหน้าที่เป็นพื้นฐานสำหรับการรับรู้และดำเนินชีวิตต่อไปครับ ในทางพระพุทธศาสนาวิญญาณมีความหมายที่เฉพาะเจาะจงและแตกต่างจากความเข้าใจทั่วไปในภาษาไทยที่อาจจะนึกถึงผีหรือวิญญาณหลังจากความตายวิญญาณในทางพระพุทธศาสนาคืออะไร วิญญาณในบริบทของหลักปฏิจจสมุปบาทและขันธ์ห้าหมายถึงสภาพที่รู้แจ้งอารมณ์หรือการรับรู้ที่เกิดขึ้นเมื่ออายตนะช่องทางการรับรู้กระทบกับอารมณ์สิ่งที่ถูกรับรู้วิญญาณมี6อย่างตามทวารช่องทางที่ใช้รับรู้ดอกจันจักขุวิญญาณการรู้แจ้งอารมณ์ทางตาการเห็นรูปดอกจันโสตวิญญาณการรู้แจ้งอารมณ์ทางหู การได้ยินเสียง ดอกจันฆานวิญญาณ การรู้แจ้งอารมณ์ทางจมูก การได้กลิ่น ดอกจันชิวหาวิญญาณ การรู้แจ้งอารมณ์ทางลิ้น การรู้รส ดอกจันกายวิญญาณ การรู้แจ้งอารมณ์ทางกาย การรู้สัมผัสเช่นร้อนเย็นอ่อนแข็ง ดอกจันมโนวิญญาณ การรู้แจ้งอารมณ์ทางใจ การนึกคิดอารมณ์ความรู้สึก วิญญาณทำงานอย่างไร วิญญาณไม่ใช่สิ่งที่คงที่เป็นอมตะหรือเป็นตัวตนแต่เป็นกระแสขององค์การรับรู้ที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างต่อเนื่องในแต่ละขณะจิต เปรียบเสมือนแสงไฟที่สว่างขึ้นชั่วขณะเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ตัวอย่างเช่น ดอกจันเมื่อตาของเราไปเห็นรูปใดรูปหนึ่งณขณะนั้นก็เกิดจักขุวิญญาณขึ้นนั่นคือ การเห็น เกิดขึ้นดอกจันเมื่อหูของเราไปได้ยินเสียงใดเสียงหนึ่งก็เกิดโสตวิญญาณขึ้นนั่นคือ การได้ยิน เกิดขึ้นวิญญาณเป็นเพียงการรู้แจ้งเท่านั้นยังไม่รวมถึงการจำได้หมายรู้ สัญญา หรือการปรุงแต่งความรู้สึก เวทนา ซึ่งเป็นหน้าที่ของขันธ์อื่นความสำคัญของวิญญาณในปฏิจจสมุปบาท ในหลักปฏิจจสมุปบาทวิญญาณมีบทบาทสำคัญในฐานะปัจจัยที่ทำให้เกิด นามรูป กายและใจที่รวมกันเป็นสิ่งมีชีวิต ดอกจันสังขาร เจตนาเครื่องปรุงแต่ง เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ การรับรู้ในภพต่อไป ดอกจันวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป โครงสร้างของกายและใจที่พร้อมจะรับรู้ ดังนั้นวิญญาณในทางพระพุทธศาสนาจึงเป็นเรื่องของกระบวนการรับรู้ที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิตไม่ใช่เรื่องของวิญญาณ ในแง่ของภูตผีปีศาจหรือสิ่งที่ออกจากร่างหลังความตายตามความเชื่ออื่นๆครับ วิญญาณไม่ได้หมายถึงจิตที่เคลื่อนที่ตามแรงปรุงแต่งของความคิดโดยตรงเสมอไปครับ วิญญาณในทางพระพุทธศาสนามีความหมายที่เฉพาะเจาะจงและเป็นพื้นฐานขององค์การรับรู้ วิญญาณ การรู้แจ้งอารมณ์ในบริบททางพุทธศาสนาวิญญาณคือการรู้แจ้งอารมณ์หรือการรับรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นณขณะที่อายตนะกระทบกับสิ่งต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นลองพิจารณาดังนี้ ดอกจันตากระทบรูปเกิดจักขุวิญญาณ การเห็น ดอกจันหูกระทบเสียงเกิดโสตวิญญาณ การได้ยิน ดอกจันจมูกกระทบกลิ่นเกิดฆานวิญญาณ การได้กลิ่น ดอกจันลิ้นกระทบรสเกิดชิวหาวิญญาณ การลิ้มรส ดอกจันกายกระทบโผฏฐัพพะ สัมผัส เกิดกายวิญญาณ การรู้สึกสัมผัส ดอกจันใจกระทบธรรมารมณ์ ความคิด อารมณ์ ความจำ เกิดมโนวิญญาณ การรู้คิด วิญญาณในที่นี้จึงเป็นตัวรับรู้หรือตัวรู้ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการกระทบกันระหว่างอายตนะกับอารมณ์ เปรียบเสมือนแสงไฟที่ส่องให้เห็นอารมณ์นั้นๆ ความแตกต่างจากความคิดและการปรุงแต่งดอกจันความคิด หรือสังขารขันธ์คือส่วนที่ปรุงแต่งต่อจากวิญญาณเมื่อวิญญาณรับรู้อารมณ์แล้ว เช่นเห็นรูป ความคิดก็เข้ามาทำหน้าที่ตีความ ตัดสินเปรียบเทียบสร้างเรื่องราวต่างๆนานาเช่น รูปนี้สวย เสียงนี้น่ารำคาญ ดอกจันวิญญาณโดยตัวมันเองเป็นเพียงการรับรู้เบื้องต้นยังไม่มีการตัดสินหรือปรุงแต่ง หากเปรียบเทียบคือวิญญาณแค่ เห็น หรือ ได้ยิน แต่ความคิดจะตามมาว่า ที่เห็นนั้นคืออะไร ที่ได้ยินนั้นดีหรือไม่ สรุปดังนั้นวิญญาณคือการรู้แจ้งอารมณ์เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การรับรู้ส่วนความคิดคือผลที่ตามมาจากการที่จิตเข้าไป ปรุงแต่งอารมณ์ที่วิญญาณรับรู้นั้นๆ ครับการปรุงแต่งนี้เองที่ทำให้เกิดความรู้สึกพอใจ ไม่พอใจและนำไปสู่ตัณหาและทุกข์ในที่สุด